สวัสดีครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง วันนี้กินข้าวครับ ท่ามกลางฝนตกครับพี่น้อง นี่ฝนตกรินๆ โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้อง นี่ มาครับ เมนูเราครับพี่น้อง น้ำพริกกะปินะพี่น้อง แล้วก็ทอดไข่ชะอมนะพี่น้อง แล้วก็มีแตงกวา มีผักลวก มีฟักทองลวก ฟักทองต้มนะพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ นี่พี่น้อง ต้มยำปลาหมึก แล้วก็ตำแตงนะพี่น้อง แล้วก็มีไข่ทรงเครื่องนะพี่น้องนี่ มาครับ มาครับพี่น้อง กินข้าวครับ บรรยากาศอย่างนี้พี่น้อง ขอเป๊กก่อน เป๊กก่อนจักโบกหนึ่ง ไม่ต้องเยอะนะพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวไม่ได้ นี่ครับ มาครับ น้ำ มาครับพี่น้อง มาครับ เนี่ย ไข่ทรงเครื่อง <coughs> บรรยากาศดีนะพี่น้อง ฝนตก หยุดแล้ว ฝนจะหยุดแล้ว พี่น้อง โอ้โห ไข่ทรงเครื่องนะ แบบส้มตำ ต้มยำปลาหมึกนะพี่น้อง นี่ นี่ชอบกินหนวดมันนะครับ ผักทอง ใส่มะม่วงด้วยนะพี่น้องนี่ เราสับมะม่วงใส่ด้วยนะ น้ำพริกกะปิ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตามให้เราด้วยนะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิป เราได้ทำคลิปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยให้พี่น้องได้รับชมนะพี่น้อง